แดงครับพันได้กินข้าวมือสั่น
บางนี่จะได้อยู่ข้างหลัง
ว่าจะกินข้าวครับเป้าน้ำพี่น้อง
ได้ปะโอเค
ครับบอกว่าผู้ใดว่ารอถึงเลขเด้อ ออกไปโลก ครับ บ่คันได้กินข้าวครับเป้าน้ำกันเลยพกน้ำแดงจักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตจิบก่อนนะเป็นลม มือสั่นครับพี่น้องผมเคยเป็นอยู่มั้งหิวเข่ามือสั่นแม่นผมเป็นเบาหวานหรอบ่
ตัวจริงไม่ปลอมเสียงนี้ครับ
อ้างได้นี่
เสียงจริงไม่ปลอม เสียงเหมือนบ่าวอ๋อเขาว่าอย่างนี้อีกคนหนึ่งก็เลยมาตอบว่า ใช่แล้วเสียงตัวจริงไม่มีปลอม
อ๋อผมเห็นเสื้อสีเขียว
สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบ
มามือแรกบอก
จอลุงผมไปไหน
เมื่อกี้ก็ท่านในไทยรูปเดียวเขาจังไทยพร้อมกันเนาะจังที่ได้เป็นระเบียบครับคันเมื่อกี้ยืนอยู่หันเขาก็ ย่างออกไปที่ว่าแล้วจะคือผู้นั่งถ่ากระถานะครับเนาะ
ยัง
กะมื้อนี้ได้ถ่ายรูปทุกคนเด้ออาจารย์ไหวอยู่เด้อนะครับถ้าเป็นล่มก็อุ้มเอาโลดนะครับ
อุ้มกลับบ้านเลยเด้อ
อุ้มกลับบ้านเลยนะวันนี้เปิดตัวด้วยสีเขียวอันนี้ไม่ใช่
อุ้มกลับบ้าน โอ้สวย
เสื้อสีเขียวเรายังไม่ได้สั่งทำหรอกอันนี้ใส่มาเฉยๆมีเฉพาะของผมนะครับ
อ๋อ ยังไม่มี
ครับกะ
ตัวปก
มื้อนี้กะคนหลายคือเก่านึกว่าสิบ่หลายนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพกันเด้อแอดมิน นะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่กับฝากแชร์ให้เด้อครับผมแชร์กันเด้อนี่เด้อ
ฝากแชร์ด้วยครับอาจารย์บอกแล้วนะฝากแชร์ด้วยนะครับ
เปิดไวไฟหรอบ่ กระตุกไหมครับ ถามในกล่องคุณบอกว่า เดี๋ยวนะครับเด้อ มื้อนี้ก็จะมีเหล้ามีน้อยน้ำนะครับเด้อ
โอ้มีทั้งลาวทั้งน้อยเด้อ
อาจารย์บอกแล้วมีลาวมีน้อยมีลาวมีน้อยมีเลขทูป
ครับพี่น้อง
มีความฝันไหมเนาะ
สวัสดีวันที่ 3 มกราคม
ลาวหน่อย เลขทูปความฝันด้วยนะวันนี้นะ
นะครับเนาะก็ยังมีแต่หน้าเศรษฐีปีใหม่ นะครับมือสั่นครับ โมเมนต์สั่นถอยได้สั่นสู่ได้เนี่ย เอาเรื่องกันเลยครับปัจที่นี่ เดี๋ยวหิวข้าวมือสั่น กะมือนี่กะคนหลายคือเกามือว่านหลายกว่านี้ครับกับมือปีใหม่ มันคนหลายครับนะครับ อาจารย์ก็เลยแบบ กะเฮ็ดงานเต็มที่มีวันที่31นั่นผมเกิดอาการวินเพราะว่าผมพักผ่อนมาเพียงพอนะครับยามมื้อคืนกับแพ็คเสือแพ็คหยังส่งให้ลูกศิษย์ ยามมื้อเช้าก็มารับแขกมื้อนั่นน่ะถึงยืนรับแขกถึงเป็นลมแต่มื้อนี้กะบ่ถือว่าเมื่อยครับมื้อนี้บ่วินแห้งนะครับก็ไหวอยู่แต่ว่า คันป่วยจังซี่มันเป็นเลิกดีเลขมันจะออกตัวมันจะเข้ามันก็จะป่วยที่ยังงวดเก้านึงก็เป็นจังซี่ล่ะนะครับเนาะ งวดเมื่อกี้มีไผถือเลขแน่นี่
เอ๊ะ
โอ้สายหลุดบ่ครับ สายหลุดบ่ครับเห็นเลขฝันบ่ งวดเมื่อกี้ผมบอกว่ายังเนี่ยพี่น้อยแล้วมายืนยันอ่ะมีซีแน่นอนนะครับมันเรียกฝันไผได้เบิ้งคลิปนั่นคลิปนั่นเสือขาวนั่นคนเมืองล้านวิวผมก็รุดปากว่าซีซีจะบอกไปหึงตาหึงดอกนะครับเนาะ เนี่ยกะมีซีแน่นอนเลขที่เฮาแม่นก็จะเป็นเลขวิ่ง หรือว่าใครรูดจะได้ทุกงวดเลย ผมจะหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ13งวด ผมหลุดงวดเดียวก็คืองวด1พฤศจิกาคือ0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดนั่นบ่ห่วยบ่อยากเขาว่าสำนัก เขาด่าตั้งแต่ผู้แรกฮอดผู้สุดท้ายครับ ศูนย์พ่อมึงบ่ ย้ายหอยเซอรี่เบ้าย้ำไหนกะอันจำได้แต่ย้ายหอยเซอรี่เนาะครับเราโพสต์เฟซเนาะอาจารย์นอตตี้หูขี่นะแม่ผมก็เลยจำเล่าทุกมือนี่แหละนะครับ เอาอ๋อได้ครับ
คนก็ฝากเอามาให้ค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะ
มาทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟ
พี่สมพรกับนางพันธ์นะครับเนาะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้
เป็นภาพ
เป็นที่ระลึก
ค่าน้ำค่าไฟ สวัสดีพี่หน่อย FC ลุงพล มาครับขอบคุณมากครับ
อนุโมทนาบุญนะครับเด้อค่าน้ำค่าไฟนะครับเด้อ
จุดเลขเดียวกันกับคนที่ทำ
ทางนี้ก็ได้นะครับแม่
สา
โอ้
เลขเดียวกันเลยอยู่ตรงนี้
ไหนครับ
เนี่ย
ได้ตัวไหนแม่
อ๋
ได้ตัวเนี้ย
อจุดเลยแค่ส่งกันเนาะ
เพิ่งจะมาครั้งแรก
โอ้อนุโมทนาบุญนะครับมาล่ำบอกที่ใส่ชุดล่ำออกมาอีกแล้วครับเดี๋ยวไปเอาโซ่ก่อนมา
นะ
ขายเด้อครับรวมน้ำบุญนะครับ
น้องย่านน้องย่าน
มา ค่าไฟอยู่นี่ก็เดือนละแสนครับได้พี่น้องกับซอยนะครับเพราะว่าอาจารย์นอตตี้นี่ขายของผมก็ให้ขายฟรี
เดือนละแสนแล้ว
ลอตเตอรี่ผมก็ให้ฟรีจอดรถผมก็เช่าให้หมดนะครับเนาะอยู่นี่ผมก็เป็นคนค้ำทั้งหมดนะครับคันแม่นมองอื่นนี่เพิ่นเก็บตั้งแต่ค่าจอดรถค่าห้องน้ำหมดเลย อยู่ของเฮานี่ฟรีหมดนะครับเนาะ ให้เลขกับฟรีนะครับฮอดเลขปุ๊บเขาออกปุ๊บผมให้เลยหลายคนมาอาจารย์จะให้ไว้หลายมันอัน ผมบอกเลยจะให้ซ่าให้เร็วมันก็อันคือเก่าให้ผมได้ให้ซะเพราะผมเนี่ยบ่อยากลีลา เอ้ผมลีลาหรอกคนมาสำนักผมก็เฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะ ต้องเข้ากลุ่มเสียเงินผมก็เฮ็ดได้แต่ผมบ่เฮ็ดผมแจกไปเลยอย่างน้อยเขาก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ครับคันมันสีอันนี่ปล่อยมือสุดท้ายเขาก็อันคือเก่านะครับบ่มีประโยชน์นะครับ ก็เลขมีเข้ามีหลุดนะครับเลขวิ่งเราก็ถือว่าตอนนี้บอกไว้เลยว่าในประเทศนี่ก็เบอร์ต้นๆนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นอาจารย์คนเดียวที่เลขวิ่งเนี่ยเข้าบ่อยที่สุดแล้ว13งวดเข้าไปถึง12หลุดงวดเดียวก็คือ0ล้านเปอร์เซ็นต์แต่หลังจาก0ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็บ่กล้าเว้าล้านอีกเข้าตลอดครับบัดนี้นี่ เพราะเหลือ500,000เปอร์เซ็นต์นี่มาทุกงวดนะครับเนาะเช่นงวดเมื่อกี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับ มันมี4บ่หลังงวดเมื่อกี้นะครับ4มา2ตัวแต่ว่าตัวที่ผมหมายปองก็คือ4 5 5 4ถามวันมาบ่มันมาแต่มันบ่ได้เงิน 45คันไผว่าบ่มานี่มาเตะปากเลยมาครับแต่บ่ได้เงิน มัน544พะนะแค่นี้ที่เป็น545จังสี่กับบอเนาะปูเนาะ ปูกะที่ไปโทษปูผมกำลังสิว่าโอ๊ยปูเจ้ากับว่าให้ข่อยแต่ไปคือแบบโอ๊ยปูก็ให้อยู่ ผมผิดเองผมเลยบอกปูว่าเพื่อนานี่ผมขอไปคู่หลังเลยเจ้าเย้าคู่นาอีกได้สนอก ผมกำลังสิลุกล้ำเลยในคลิปนั่น แต่ยินนะ62อ่ะ54ผมกำลังสิบินเลยมีตีน้ำกลนมาอีกผมก็เลยนั่งลงครับ เพราะว่ามัน บ่ได้เงินนะครับคันออก54บอกไปเลยว่ารักล้านรักล้านโอ้ย ไอ้เบ้าถ้าแต่ว่าเหมือนกับหลายล้านเงื่อน อวด91ผมถือลอตเตอรี่มา75ใบได้เงิน150,000ผมหมดแล้วเด้อ <laughs> ผมไปน้ำตีหาผมหมดแล้วนะครับนี่แหละครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะกะงวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดรูด หรือว่าไปซื้อซีซีก็จะถือไปนะครับเพราะผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ก่อนหน้านั้นก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เนาะอ่ะ แล้วที่ดังที่สุดอีกงวดนึงก็จะเป็น91เนาะไผถือ91แน่ครับอยู่นี่
ถูก
กุ้งเน่า91นะครับเนาะ
ถูกจะหมาเนาะ
91นี่เฮาได้เฮียแล้วก็บอกไปเลยว่ามีแต่หลักหมื่นหลักแสนขึ้นนะครับงวดนี้ มันเป็นปีมะโรงปีมะโรงก็คือถ้าคนจีนนี่เขาจะว่ามังกรถ้าคนไทยนี่งูใหญ่ งูใหญ่นี่หมายถึงปีของปูนะครับปีนี้ปูจะมาแห้งผมขอประเดิมเลย17มกราเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับ ซื้ออีหยังก็แล้วแต่ขอให้มีเก้าผู้ใดจะมักเก้าหยังก็แล้วแต่ผู้ลังคนเบิ่นก็ไล่ตั้งแต่90ฮอด99มันได้กำไรอยู่นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับตัวแรกเลย91นะครับ97 96 92มีแค่4คู่ห้ามตัดออกผมบอกแล้วเด้อ91 97 96 92
สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับ
อันมาล่ะ ยกออกระวังนั่นโถ้ยเลขเด้อ เดี๋ยวหย่ำห้องก่อน เก้ายังก่อนดิ91
91
97
97
96ลืมคือกันบ่เนี่ย92ครับ
96 92
ตีคู่ห้ามตัดออกผู้ลังคนนี่บ้านเมืองเขาถือทุกงวดเจ้าของคันถือก็มีนั่งอยู่นี่ อาจารย์นอตตีเขาเข้ามา8 9งวดบัดกูซื้อน้ำบ่ถือซ้ำนะ นักปราบเซียนหลายมือนี่ก็จะเปิดดวงให้ครับผู้ลังคนงวด91เนี่ยเขาพากันหาบเอาเงินเขาบ่คันถืออยู่นี่แหม แม่นบ่ล่ะมันก็แล้วแต่บุญวาสนาครับก่อนหน้านั้น8งวดติดที่ผมเขาตลอดบ่มีหลุดเลยนั่นเขาก็ดันบ่เห็นอีกแม่นบ่ล่ะเขามาเห็นงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์บาทที่นี่ งวดต่อมาหันบ่ได้ซื้องวดเก่าหนึ่งงวดมันเข่าก็ค่าคนล่างนะครับงวดนี้กะมือนี้มาแล้วก็จะเกินเลขทูบให้ว่า เลขทูบมันตัวใดนะครับ
ถูกเด้อ
ก็ เกินเฉยๆพี่อ๋อไม่ใบ้ไม่บอก
เกิน โอ้
แต่ว่าเกินก็ซ้ำบอกกันละ กะ
ฟังครับเกิน
งวดที่มันออก91กับ97น่ะ1 ธันวาน่ะเขาพากันได้หลายเพราะว่าเลขทูบเขากะ519เลขทูบเขากะ19มันตรงกันเขาก็เลยพากันอัดแม่นบ่ งวดบางทีเลขทูบเขากะ45เลขทูบเขากะ45เขากับพากันอัดมันก็มาอยู่ตอนไปหลักร้อยกับหลักสิบเขาเลยบ่ได้เงิน งวดนี้ก็บอกกูแล้วว่าผมขออยู่โตข้างหลังเด้อเราเอาล่างก่อนมันยังสิได้เงินงวดนี้ ก็เลยจุดธูปแล้วก็เลยบอกกูว่าปู เอาธูปขึ้นให้ตรงกันอีกแน่หนึ่งเขาสิได้มั่นใจสองมันสิได้หน่อยโตเขาสิได้หู้ว่าตัวใดสมควรเล่นหลายนะครับปรากฏว่า ปูกับขึ้นมาผมกับย่างไหวไปเรื่อยๆเลขที่ขึ้นมาเนี่ยตรงกันอีกแล้วงวดนี้ผมบอกเลยอยู่ในซีคูนี่แหละ
แล้วตรงอีกแล้วนะครับเด้อวันนี้ตรงอีก
นะครับเนาะ แต่ที่ว่าตัวใดบ่ตัวสุดท้ายผมบอกซ้ำนั่นล่ะบ่บอกหยังหลายนะครับ
ตัวสุดท้ายอ้าว
อ่ะตัวสุดท้ายชุดสุดท้ายของอาจารย์คือ 92 นะครับ
ตัวสุดท้ายในชุดปล่อย ตัวสุดท้ายในชุดปล่อย
ผมมาหูนะว่าตัวไหนผมบอกซ้ำนั่นหนึ่ง
ชุดสี่คู่
นะแล้ววันที่นี่
เลขทูบจะตรงกับ 92นะครับ
ผมกับย่างมาจับปิงปองอยู่หม่องไหหม่องนาปูไงหม่องเก่าอยู่ต้นโพนี่
เพราะว่า จะเป็นชุดที่ 4
ผมก็หยิบขึ้นมาได้92อีกนะครับ นะ
ฮะอะไรนะครับ
หยิบปิงปองขึ้นมาก็ได้92หยิบเล่นๆนะครับ
หยิบเล่นๆได้ 92อาจจะตรงกับเลขทูป
นะ แล้วก็ หยิบอยู่หน้าปู่องค์ดำได้94เหมือนพี่ที่ถวายตังค์เมื่อกี้เนี่ย
เอ้า มาทั้ง94 92
ผมก็คิดว่า9เนี่ย ความน่าจะเป็นอย่าง500,000%ครับงวดนี้นะครับผู้ใดจะมัก94 95 93ยังก็ได้เหมือนล่ะ ขอให้ติดเก่าผู้ลังคนเขาไม่ขึ้นอย่างไรเขาก็รูดโลดหรือวิ่งนะครับ นาเลขกับมีเขามีหลุดครับพี่น้องว่ามีอย่างไรนะครับอาจจะถือก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ ย่ามเขาเขาก็ดีใจน้ำกันย่ามบ่เขาก็จังได้อาจารย์เด้อ
ใครฟังทันเนาะ
นะครับ
ย้ำกลับไปดูคลิปซ้ำกันเด้อใครฟังไม่ทัน
คือยังว่าครับผมบอกไว้หลายงวดว่าปูคัดคนเฮามาอยู่นี่ปูจะให้เฮาอยู่บ่เฮาเลขถือก็ถือเฮากับพากันมาคือเก่าแหมเฮากับมีความหวังเนาะปูก็จะให้คนจังซี่ล่ะ เมื่อไหร่ก็มา
มดหลายก็มา
เนี่ยคนจริง คนที่จะถือเนี่ยผมก็อยากให้คนจังซี่ล่ะเพิ่นถือนะคนที่ผิดแล้วมาเม่นด่าผมโพดด่าอาจารย์นอตตี้หูกี่หูด่างผมไม่อยากให้มันถือดอกนะครับ ถามว่ามากบ่ก็บ่มากแล้วเนาะไผด่าครับ ยายหอยเซอรี่น่ะงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วด่าผมอาจารย์นอตตี้หูกี้ ผมก็เลยไปตอบแล้ว ครั้งหน้าแม่ก็อย่าตามเด้อสนอกกูไม่ตามมึงแล้วงวดเก่าหนึ่งผมเลยกลับมาเข่า งวดหน้าขอตามนะคะอาจารย์เอาต้องเป็นหูขี่ละอาจารย์นอตตี้
เลขเด่นเลขหนึ่งตัวครับ
นะครับ แต่ว่าผมกับว่าได้หลังๆคนดานี่ผมสิ้นครับงวดไหนคนมาดานี่แปลกงวดนี้ก็เจ้ากำลังสีดาแต่นกับเขาคำที่ผมรอดตายย้อนมาซื้อยังก็ได้ให้มีตีขันบ่มีตีนี่ก็เละคือกันนะครับงวดนี้ก็จะมี9เลขมงคลคือเลข9ปีนี้ปีงูใหญ่เลข9เป็นเลขที่เด่นทั้งปีเลย7คือตัวรอง1กับตัวรองฉะนั้น3ตัวผมถึงให้917กับ916
92ไปก่อน
917 กับ
917 916 นะครับสามตัวนะครับ
916 ครับ ไปที่ตัดตามตัวเลนก็ได้ ส่วนเลขทูบที่จะชุดเต็มของเราเราจะปล่อยเดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยว่ากันนะครับปล่อยไปเหมือนหลายแม่งกะย่านกะซ้ำบอกละมื้อนี้หูแล้วเนาะว่าตัวใดก็ซื้อตัวนั่นล่ะ แต่ว่าตีคู่ยาตัดออกผู้ใดตัดออก มันออกตัวนั่นเด้อผมบอกไว้ก่อน เลขออกแล้ว